จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ที่หอประชุมศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าส่วนราชการ ทหารตำรวจ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้และถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพสกนิกรจังหวัดสมุทรปราการและพสกนิกรไทยทุกหมู่เหล่าจังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่และพระราชทานพระราชดำริผ่านโครงการต่างๆเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพสกนิกรในจังหวัดสมุทรปราการอาทิโครงการถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกโครงการถนนวงแหวนอุตสาหกรรมสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพโครงการลูกพระดาบสสมุทรปราการตามพระราชดำริโครงการจัดตั้งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจนสถาบันราชประชาสมาสัยโครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิและโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่ออนุรักษ์แหล่งเรียนรู้ทางชีวภาพคุ้งบางกระเจ้าเป็นต้น
เตรียมความพร้อมค่ะ เรียนเชิญตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเตรียมความพร้อมค่ะ การของหน่วยงานนั้นๆให้ท่านได้มองซ้ายและขวานะคะเพื่อเว้นระยะเพื่อความสวยงามของหน่วยงานท่านนะคะเพราะว่าเชื่อว่ายังมีเจ้าหน้าที่นะคะที่มาคอยรับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.